เนี่ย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 อย่างเงี้ย
พูดเลย ค่ะ ตามนั้นหนูสบายใจแล้ว อยากให้ทุกคนรู้
โอเคหนูได้เล่นแล้ว
ใช่ใช่ว่าเขาไม่ได้เรียบร้อยนะ
อ่า พี่พูดเลยว่าทุกคนดูออกแซมมี่ แซมมี่ไม่ต้องพูดพี่บอกเลยว่าทุกคนรู้นะคะอ่ะงานภรรยาบ้านสุดท้าย
ครับผม
เฮียเป็นไงบ้าง
เฮียวินเหรอฮะถ้าเฮียวินมาอยู่ในชีวิตจริงๆผมก็คงชอบเพราะเขารวย
อืม อ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเพราะเฮียเขาเพิ่งถอยรถมาใหม่พี่ว่าได้อยู่
ก็คือตัวละครเฮียวินเขาจะแบบ take care แบบ
อืม
เขาจะดูแลแบบแต่ไม่ใช่ถึงขั้นโอขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบจะดูแลแบบห่างๆถ้าเป็นคนจริงๆผมว่าคง คนนี้แหละแฟนผม เฮียวินไง
ไหนนะ ยังไงนะคนนี้อะไรนะลูกดังๆเผื่อไม่ได้ยินอัดไม่ทันคนนี้
เมียผม
สาแก สาแก่ใจมาก คนอื่นเขาได้อวยอวยอวยเอออวยผัวแล้วเราลองอวยสามีเราซิว่าความดีงามนอกจากเรื่องรวยแล้วเราปฏิบัติสามีเราอย่างไรนอกจากเรื่อง รอยแดงอะไรก็ไม่รู้ ในซีรีส์
ก็
ในซีรีส์
ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรุนแรง
เกลียดจริง ไอ้พวกข้างรัก ยังไง
ทำอะไรรุนแรงว่ายน้ำนู่นนี่นั่นทำอะไรแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อ่า ก็สบายใจแถมยังมี ลายสักอีกผมชอบ
เราได้เห็นอยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ในกองก็คงได้เห็นว่ามันต้องเพ้นกันใหม่ทุกรอบทุกรอบแสดงว่าเขาก็ต้องถอดเสื้อให้เราเห็นทุกครั้งถูกไหมลูกเฮียเป็นไงบ้างหุ่นจริงๆเฮียแล้วอาจจะมองเราอาจจะมองผ่านเลนส์ไงลองบรรยายแบบว่ามองผ่านตาทิพย์เขาเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนเอ่อพี่หมุนจะผอมๆหน่อยป่ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มแบบเล่นกล้ามอะไรเงี้ยเริ่มบึกขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม ยังไงนะลูกจับ อืม จับบ่อยใช่ไหม
อ๋อก็ไม่เชิงครับ ก็ชอบแบบมือจับแต่ว่าแบบเออเราก็เข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหมฟู
ครับ
อืมนะคะและนี่แหละค่ะคือความน่ารักของดีว่าคาเฟ่ของเราภริยาของด้ายแดงค่ะ อาเชิญเชิญเชิญขอเสียงปรบมือให้กับทั้งทุกคนนะคะทั้งห้าท่านเชิญค่ะ